ลีอี้ฝู จังหวัดร้อยเอ็ด 11 ประตูเมืองงาม เรืองนามพระสูงใหญ่ ผ้าไหมสาเกต บุญผะเหวดประเพณี มหาเจดีย์ชัยมงคล งามน่ายลบึงพลาญชัย เขตกว้างไกลทุ่งกุลา โลกลือชาข้าวหอมมะลิ 大家好，我叫ศศิธร ขำชุ่ม，中文名字是赵亚楠，我是泰国孙素南他皇家大学的学生。我想介绍一个有趣的地方，那就是黎逸府。สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศศิธร ขำชุ่ม ชื่อภาษาจีน จ้าวหยาหนาน ดิฉันเป็นนักเรียนของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ดิฉันอยากจะแนะนำสถานที่ที่น่าสนใจหนึ่งสถานที่ นั่นก็คือ จังหวัดร้อยเอ็ด
So hard. We've been wasting our time.
黎逸府是我的家乡，它位于泰国的东北部。จังหวัดร้อยเอ็ดคือบ้านเกิดของฉัน ร้อยเอ็ดตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย บึงพลาญชัย公园位于临沂市中心。บึงพลาญชัย里有着各种各样的树木、花草，是一个十分适合散心的好去处，可以健身、划船和参拜神庙，还可以去游乐场游玩。บึงพลาญชัยเป็นสวนสาธารณะที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองร้อยเอ็ด ในบึงพลาญชัยมีต้นไม้ ดอกไม้ และพืชนานาชนิด จึงเป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การพักผ่อน คุณสามารถออกกำลังกาย พายเรือ เยี่ยมชมวัด และไปเล่นที่สนามเด็กเล่นได้ ผาน้ำทิพย์เทพประสิทธิ์วนาราม寺是黎逸府最壮观的寺庙，佛塔的风格融合了泰国中部和东北部的特色。วัดผาน้ำทิพย์เทพประสิทธิ์วนาราม เป็นวัดที่อลังการที่สุดในร้อยเอ็ด รูปแบบของเจดีย์ผสมผสานลักษณะของภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย บูรพาภิราม寺庙里供奉着泰国最高的立佛像，该佛高达67.85米。黎逸府居民对这尊佛像充满敬意，时常前来跪拜祈福。วัดบูรพาภิรามประดิษฐานพระพุทธรูปยืนปางประทานพรที่สูงที่สุดในประเทศไทย สูงประมาณ 67.8 เมตร ชาวร้อยเอ็ดเคารพในพระพุทธรูปองค์นี้ และมักจะมากราบขอพร